วันนี้เราจะมาสอนวิธีการผ่อนชำระสินค้าผ่านทาง Shopee ง่ายๆกันนะครับ โดยใช้เวลาไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าต้องทำกันยังไงบ้าง เริ่มแรกนะครับให้เราหาร้านที่เราต้องการสั่งซื้อสินค้าก่อนนะครับว่า ร้านไหนที่เขาสามารถทำผ่อนได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างร้านของผมเองนะครับ ชื่อร้าน SNP Market นะครับ เราก็กดไปเลยครับร้าน SNP Market แล้วเราก็กดเข้าไปที่ร้านครับ แล้วเราก็ไปเลือกสินค้าที่ต้องการจะผ่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมขอแนะนำก่อนว่าร้านผมจะเป็นรับซื้อฝากขายกล้องมือสองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ MacBook iMac Apple Garmin อะไรเงี้ย ใครที่ต้องการหาสามารถเข้ามา เลือกชมเลือกซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างตัวเลนส์ตัวนี้ครับ เวลาที่ร้านทำผ่อนไว้นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ครับว่าการผ่อนชำระจะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กี่เดือน เราก็กดเข้าไปดูได้ครับว่า มีธนาคารอะไรบ้างนะครับ ให้เราเข้ามาเลือกดู แล้วทีนี้นะครับเราก็กดซื้อสินค้าไปเลยครับ อ่า ตัวนี้ขึ้นสินค้าหมดเพราะว่าผมเอาเข้ารถเข็นไป เดี๋ยวผมไปลบออกก่อน อ่า ผมลบออกนะครับ แล้วก็ผมขอย้อนกลับไปใหม่ เดี๋ยวผมกดเลือกซื้อสินค้าอีกรอบนะครับ อ่า ทีนี้สินค้าจะเข้ามาเรียบร้อยแล้ว พอสินค้าเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าถ้าเป็น user ของเราใหม่ๆเลย เราจะยังต้องเข้าไปผูกบัตรเครดิตก่อน แล้วกดสั่งซื้อครับ เราก็มาดูวิธีการชำระเงินครับ ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่ามีวิธีการชำระเงินหลายแบบเลย เราก็เลือกการผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ แล้วเขาก็จะมีให้เรากดเพิ่มบัตรเครดิตในการชำระ เราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะมีบัตรตัวไหนอยู่ในมือ เราก็เลือกได้ว่า เราจะ ใช้บัตรตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างกสิกรนะครับ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ก็จะตกอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวเรากด มันก็จะให้เราใส่ตัว ข้อมูลของบัตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวข้อมูลของบัตรคร่าวๆให้ฟัง ตรงนี้จะเป็นชื่อที่ปรากฏหน้าบัตรนะครับ แล้วก็เลขบัตรหน้าบัตรเครดิตครับ วันหมดอายุบัตรก็จะอยู่ที่หน้าบัตรนะครับ ส่วนเลข ซี วี วี เนี่ยจะอยู่ทางหลังบัตรนะครับ มันจะเป็นเลขสามตัวให้เราใส่ ที่อยู่เราก็ใส่ตามนี้ครับ แล้วก็กรอกให้ครบถ้วน แล้วเราก็สามารถกดยืนยันได้เลย ซึ่งทีนี้มันก็จะมีการส่ง โอ ที พี เข้ามา หรือว่าหักเงินเราเล็กน้อยเพื่อทดสอบดูว่าเราอ่ะบัตรเราสามารถใช้ได้หรือเปล่า แล้วเราก็จะจบขั้นตอนการผ่อนชำระเลย เพราะว่าถ้าบัตรเรามีวงเงินถึงหรือว่าสามารถผ่อนได้เนี่ย เราก็จะสามารถ ทำการผ่อนกับ Shopee ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามร้านค้าที่เขาตั้งไว้ได้เลยครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆครับสำหรับการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับทางร้านค้านะครับใน Shopee ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ถ้าท่านใดถูกใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ